สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ กล้องมันจะเขย่าเขย่าหน่อย ตั้งกล้องกับ ไอเนี่ย เขย่าเถอะวะ เขย่าแน่เลยอะ โบว่ามันเขย่าแน่เลย คือว่าตอนนี้นะคะ เราก็ แม่ให้ไปเอาเครื่องสูบน้ำอีกตัวหนึ่งนะคะ มาช่วยสูบ เข้า รถ10 ล้อนะคะ ที่เอา มาดูดน้ำในสระ ของควายนะคะ ออกนะคะ เขาบอกว่าพายุเข้าทุกคนคือเราต้องรีบนะคะ ต้องรีบมากๆนะคะ ต้องรีบแบบ เอาน้ำออกนะคะ เอาขี้ออกให้เร็วนะคะ เนื่องจากว่า เดี๋ยวกลัวมันล้นอีกนะคะ แล้วมันก็จะท่วมไปหาฟางเสี่ยเนกเนาะ วันนี้ก็เลยวุ่นๆกับเรื่องขี้ๆทั้งวันนะคะ โอ้โห คือขับรถมือเดียวนะคะ มันก็จะดับๆติดๆติดๆดับๆ <laughs> อันนี้ก็เป็นวันวุ่นวายอีกหนึ่งวันนะคะ ดูพยากรณ์อากาศนะคะ อีสานตอนใต้เนี่ย คือศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ นครราชสีมาอะไรเงี้ย รวมทั้งอุบลก็โดนนะคะ โดนนะคะ ฝนเหมือนกันนะคะ ยุง รถพ่อมียุงทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นถนนใหญ่แล้วนะคะทุกคน เราไปเจอกันที่ เอาเครื่องสูบน้ำนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ แต่ว่า พ่อไม่อยู่ทุกคน เราต้องไปลงเอาอยู่ที่นานะคะ สูบอยู่นา มันต้องให้รถคันนั้นถอยมาแล้ว ต้องรอนะคะ รอให้รถคันนั้นถอยออกมาก่อน <sighs> เขาเข้าไปตัดหญ้าทุกคน ข่อยสิไปยกสูบผู้เดียวแหม ไปยกสูบผู้เดียวเด้พี่น้อง คือสิยกขึ้น บาดนี้ แต่ถามว่ามันหนักไหม มันก็หนักเลยทุกคน แต่ว่าถ้ายกสองคนมันก็จะสบายกว่าใช่ไหม แอบก็แอบพูดเจ้า แล้วสิ เอา แล้วสิจั่งใด แล้วสิไปใส่ <laughs> คือสิหักหน้าหักหลัง หัก เอา หมุน เอา เอา หมุน เอา หัก เอา เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปทีนี้ ไปค่ะ ขับรถมือเดียวตกคันนาคันหยัง ฮึบ ฮึบ ผลของการมาคนเดียว แม่ก็มายกไม่ได้นะคะ เนื่องจากว่าแม่ไปฉีดวัคซีนมาแล้วทุกคน ฉีดวัคซีนมาแล้วก็มันย้านปวดแขนนะคะ ย้านลาวปวดแขนเนาะ เฮาก็เลยบ่ให้เพิ่นยกนะคะ โอ้ เขามาตัดหญ้าป่าอ้อยเนี่ย ใส่ตะแกรงแบกเอา ใส่ตะกร้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปนะทุกคน ขอขับรถก่อนนะ กลัวรถตกขอบสระ ทุกคน ทุกคนเห็นคุณลุงนั่นไหม คุณลุงเป็นผู้ช่วยชีวิตเรา อยากจะบอกว่าหนักมาก มันเป็นเครื่องและหางยาวๆ เหมือนหางพญานาคอะ แต่มันเป็นอันเล็กไง มันไม่ใช่อันใหญ่ นี่ค่ะ ขอบคุณคุณลุงนะคะ ที่ช่วยยกนะคะ ถ้ายกคนเดียวไม่รอดแน่นะคะ ไม่รอดจริงๆ ค่ะ เหนื่อย โอ้ย ทางกะได ทางกะเละนะคะ เพราะว่าฝนตก เข้าออกยากนะคะ เผลอๆ นี่รถติด ฝนก็สิตกละพี่น้องเอ้ย สิแล้วบ่บุมื้อนี้ อึบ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 เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านนะคะ ทุกคนที่คอกวัวเนาะคอกควายเนาะเดี๋ยวขอตัวขับรถก่อนนะคะ ยังบ่ฮอดเฮือนเลยพี่น้อง ฝนตกก่อนซ้ำดู รถก็ดูดยังไม่เสร็จ ไม่รู้จะเอาไปฝั่งไหนนะคะ คือรถไปไม่ได้นะ ต้องถอยก่อน เราให้แม่มาเอาออกให้นะคะ ฝนตกพี่น้อง ดู <laughs> แม่หาเกียร์รถไม่เจอ โอ้ยเฮ้ยลื่น เอามาส่งนี่หมดนะ
ไหน
ปอน นี่ค่ะ ที่เราขนมาเมื่อกี้ ของพี่เอาไปส่งที่บ้าน เดี๋ยวพี่ไปจ่ายตังค์ไม่ตังค์อยู่บ้าน เดี๋ยวพี่ไปจ่ายกับพี่เปิ้ล เอาของพี่ไปนู่นเลย คือเร่งนะคะ เร่งทำเนื่องจากว่าฝนจะตก ฝนไม่จะนะคะ ตกแล้ว ฝนตกแล้วนะคะ คือพ่อจ้างลุงมาช่วยเนาะอะไร กับ โอ้ย เอาเกลียบมาใส่ มันจะสีบ่มื่นมื่นหมายถึงว่า มันจะไม่ลื่น เพราะว่าอันนี้มันเปียกเราต้องแกบไปขนแกบมาใส่สักสองสามรถไม่ให้มันลื่น
ถ้ามีแกบใส่ก็ดี
กะนุว่าสลาอันนี้เอาไปลงยัง ยังไม่เต็มนะรถที่สอง
ไหนดูที่ยังไม่ค่อยได้
ว่าแล้วไม่มีแต่ขี้ตะเละเนาะเนาะ
มันคับเอินมัน
ก็นั่นแหละจ้ะ โคเลก็มันไม่ขึ้นหรอก ขี้เนี่ยรอให้หน้าแล้งแล้วก็แกะเอา นั่นแหละจ้ะ จ้ะ หอมกลิ่นกรุ่นกรัน ว้าวอะไรพุ่งพุ่งพุ่งอ้ออ้ออ้อ อ้อ เต็มเต็มเลย โอ้ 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 เสี่ยเนกโดนเต็มเต็มครับโดนขี้เต็มเต็ม สมกับเล่นขี้จริงๆ อีน่ากระจุกเวีย อ๋อ อยู่แถวนี้แหละ ทำงานแข่งกับฝนนะคะ แข่งทั้งขี้แข่งทั้งฝน <laughs> โอ้ลงเม็ดใหญ่แล้ว ฝนเม็ดแค่นี้ไม่ทำให้เราละลายค่ะไปแล้วพี่น้อง <laughs> เปียก <laughs> เล่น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  เปียกเปียกเปียกไม่ทำให้เราละลาย แต่ทำให้เราเปียกนะคะ เฮ้อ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  มันสิซีดได้บาดนี้ย่างนี้ไกลๆบาดนี้ เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ช่องสาวโบสายลุยได้พอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ จ้า